ไปสิ อยากกิน อยากกินเปียกให้เกาะกิ่งไม้ ไปไหม ถ้าดื้อก็ต้องไปนะเมื่อคืนนี้ร้องอีกก็ต้องไป ไป ยังไงก็ไม่ไปนะคะ วันนี้นะคะ ก็พาน้องเปียกมาปล่อย เพราะว่าเราเบื่อที่จะเลี้ยงแล้ว นี่ และตอนนี้นะคะ เราก็นำน้องเปียกมาเกาะต้นไม้แล้ว นางก็ไม่ไปไหนเลย ตัวสั่นๆนะคะเหมือนว่าจะรู้แล้วว่าจะโดนทิ้ง มากลับบ้าน ฮัลโหล ฮัลโหล ไปสิ เดินสิ เดิน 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 เออ เดินเล่นก่อน ชูก้าปลอมปะเนี่ย กลัวความสูง เปียก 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 มา ทำไมอ่ะ กลัวเหรอ กลัวไหม กลัวไหม กลัวไหมครับ กลัวไหมครับ <laughs> ดูสิ กลัวเหรอเปียกหืแม่พามาที่ไหนนะ เกาะอันไหนดี ไปใหม่สิ ลองไปดูใหม่สิ เออ ไปดูใหม่สิ ไม่ไป ไปดูซิตรงนี้มีอะไร ไป ทำยังไงก็ไม่ไปหรอก แล้วตอนนี้วันนี้เราก็พาเปียกมาปล่อยธรรมชาตินะคะ เพราะเราเบื่อที่จะเลี้ยงแล้ว เราก็ปล่อยไป ออกไปเลย ชอบร้องชอบเห่าตอนกลางคืนน่ะ เก่งนักไป ไปอยู่กับต้นไม้ ไปสิ ฉันบอกให้เธอไป ไปดูสิ ไม่มีอะไร ไปเลย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย วันนี้เราพาน้องมาปล่อยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลย ไม่รักแล้ว ออกไปเลย ทำยังไง นางก็ไม่ไปนะคะ จะขึ้นมาหาอย่างเดียวเลย ในขณะที่จับเปียกลงหญ้า เปียกก็จะเดินขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พาลงไปใหม่ ไปดูซิข้างล่างมีอะไรเล่น นั่น นางก็ไม่เล่น กลัว กลัวโดนทิ้ง กลัวโดนทิ้ง ยังไงก็กลัวโดนทิ้ง กลัวโดนทิ้งเข้ากระเป๋าก็ไม่ปลอดภัย ทำไงดี มาหาแม่ดีกว่า โอ้โห มันรักกันจริงๆ ไหนเปียกมาหน่อยสิ ยังไงก็ไม่ไป ทุกคน เปียกเราอยากให้เปียกออกมาเดินเล่น มาเดินเล่นก่อนเร็ว ออกมาเดินเล่นก่อนเร็ว ออกมาเดินเล่น ออกมาเดินเล่นก่อนนะคะเปียก มางี้ มางี้ เข้ากระเป๋าเลย เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน เข้ากระเป๋าก่อน เอา เข้ายังไงอะ เข้ายังไงอะ เออ เอา